สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาพาทัวร์ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วในพระบรมมหาราชวัง คราวนี้จะเป็นคลิปทัวร์นะนี่ ว่าเราได้อะไรมาบ้างมาดูความคืบหน้าของฐานไพทีกัน นี่ เราก็ได้ทำการ นี่ เปลี่ยนพานพนมหมากไปแล้ว นี่ เป็นการเปลี่ยนพานพนมหมาก นี่ เปลี่ยนให้แหลมขึ้นตรงยอดนี่ เปลี่ยนให้แหลมขึ้น ทุกอันเลย เปลี่ยนให้แหลมขึ้น นี่ สัตว์หิมพานต์เราก็ได้มาแล้วจากด้านนี้นะ เราก็เคยทำโชว์อยู่กระถางต้นไม้ด้วย เราก็ได้เติมแต่งเข้ามา นี่ อ่างบัวด้วย นี่ เมื่อกี้คือต้นไม้นะเนี่ย ซึ่งกระถางก็สูงอยู่เหมือนกันกระถางนะ กระถางก็สูงมาก อันนี้ก็คืออ่างบัวที่เราบอกไปตะกี้นะ นี่ มีใบบัว มีเป็นอ่างน้ำนะนี่ ตรงนี้เป็นกินรีเฝ้าประตู บันไดนาคขึ้นปราสาทพระเทพบิดร อันนี้คือยักษ์แบกฐานพระสุวรรณเจดีย์ ยักษ์แบกฐานพระสุวรรณเจดีย์นะเนี่ย เป็นเจดีย์สององค์ นี่ พระสุวรรณเจดีย์เป็นเจดีย์ทองนี่ ซึ่งก็สูงมาก แหลมด้วย อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง นี่ อสุรปักษีนะนี่ อันนี้ อสุรปักษีเราไปเปิดหน้าทำไม นี่คืออสุรปักษี อันนี้ก็คือเป็น กระถางต้นไม้เหมือนกันนั่นแหละ อันนี้คือ อะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วอะ แล้วก็ค่อนข้างจำชื่อไม่ค่อยได้ ตรงนี้ก็คือส่วนที่เราเติมมานี่ ทำใหม่นี่อันนี้เปลี่ยนใหม่ แล้วเราก็ได้มีบันไดตรงนี้มาแล้ว เป็นบันไดทางขึ้น ปราสาทพระเทพบิดรนะด้านขวานี่ด้านขวา จะตรงกับนครวัดตรงนี้ที่อยู่ด้านข้างของพระมณฑป จะอยู่ตรงข้ามนี่ไม่ได้ด้านข้าง ตรงข้ามกับพระมณฑป นี่ ก็จะมีอย่างนี้ นี่พระมณฑป แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้พามาดูพระมณฑปนะ เราจะพาไปดูปราสาทพระเทพบิดรกันก่อน เดี๋ยวจะพาขึ้นกัน นี่ เดี๋ยวจะขึ้นบันไดตรงกลาง นี่ เราจะขึ้นบันไดตรงกลางนะ นี่ เราจะเดินขึ้นกัน เราจะเดินขึ้นบันไดตรงกลางนั่นนี่คือเพดาน วงกลม เดินลงมาตรงนี้บันไดมันจะเดินลงนี่ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเราก็ยังสร้างไม่เสร็จ แต่เราจะมาพาดูความคืบหน้ากันว่าเราได้อะไรมาบ้าง ตรงนี้ก็จะมี เป็น ถ้าเกิดใครจำได้ก็คือจะมีแค่5รัชกาลนะ เราได้เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว นี่ เปลี่ยนเติมฐาน แล้วก็เปลี่ยน ตัวนี้ ตัว ฐานของรัชกาลที่1ให้เป็นแบบใหม่ แล้วก็ ให้มันสูงขึ้น แล้วก็ ตอนแรกอ่ะมันมีแค่5รัชกาลใช่ไหม นี่ ตอนแรกมีแค่5รัชกาลเฉพาะตรงเนี้ย แต่ตอนนี้เรามีครบ9รัชกาลแล้วนี่ จะมีอยู่ซุ้มอยู่ด้านหลัง นี่ เป็นซุ้มคูหา ซึ่งจะเป็นสถานรัชกาลที่2อยู่ตรงนี้นะ รัชกาลที่2อันนี้รัชกาลที่3อันนี้รัชกาลที่4อยู่แนวเฉียงเฉียง อันนี้รัชกาลที่5จะเป็นสำริด อยู่แนวเฉียงเฉียงอยู่ในซุ้มเหมือนกัน ซุ้มน้อย นี่ ในปราสาทพระเทพบิดรก็จะเป็นห้องแบบนี้แหละ ห้องสูงสูงเลย เนี่ย แล้วก็ตรงฐานอันนี้จะเป็นสีออกม่วงๆอ่ะ มันเป็นดอกไม้สักอย่างหนึ่งนี่แหละ เป็นสีม่วงๆ ประมาณนั้น ประมาณนั้น เป็นแบบนั้นแหละ นี่ และตรงนี้ก็จะเป็นทางอีกทางหนึ่งที่จะเห็น นี่ ก็จะมีรัชกาลที่1รัชกาลที่2 3รัชกาลที่4รัชกาลที่5แล้วก็ รัชกาลที่6นี่ แล้วก็ รัชกาลที่7อันนี้ รัชกาลที่8แล้วก็อันนี้รัชกาลที่9ก็ประมาณนี้นะ นี่พระบรมรูป9รัชกาล ภายในปราสาทพระเทพบิดร ต่อไปเรามาดูพระมณฑปกัน เอ้ยไม่ใช่ดิ เรามาดูนครวัดก่อนดีกว่า นครวัดก็จะมีพื้นที่ประมาณนี้ เราสามารถเดินเข้าไปได้ นี่ เดินเข้าไปได้ เส้นทางที่เราเดินนี่มันเป็นเส้นทางตรงกลาง นี่ เป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็มีศิวลึงนะ ที่อยู่กลางปราสาทนี่ ตรงนี้จะเป็นยอดปราง อันนี้จะมี3ประตู แล้วก็จะมีปราสาทตรงนี้อีก อยู่ด้านล่าง ปราสาท2หลัง ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่า ปราสาทนี้เขาทำมาเพื่อพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เอาไว้ใช้กัน เป็นปราสาทที่ประทับของกษัตริย์หรือเปล่าก็ไม่รู้ เหมือนกันมีอยู่สองปราสาท เดี๋ยวเรามาดูพระมณฑปกัน นี่พระมณฑปเดี๋ยวเรามาดู ทางขึ้นก็จะเป็นบันไดนาค เหมือนกับปราสาทพระเทพบิดรเลย ตรงนี้ก็จะมียักษ์ทวารบาล ยักษ์ทวารบาลองค์เล็ก ตรงฐานพระมณฑปก็จะเป็นเทวดานะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นประตูเรือนใหญ่ เข้าไปข้างในก็จะเป็นขึ้นไปเป็นบันได3ขั้น ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ก็จะเป็นตู้ของพระไตรปิฎกฉบับทองใหญ่นะ ที่เราเห็นข้างในมันจะออกสีดำๆหน่อย เราก็เลยทำเป็นอย่างนี้ เป็นมณฑปทรงแบบแปลกๆ ก็คือมันจะมี5ยอด มณฑปแบบ5ยอดนี่ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว นี่ อันนี้ก็คือ พระศรีรัตนเจดีย์นั่นเองนะนี่ พระศรีรัตนเจดีย์นี่คือบรรยากาศตอนกลางคืน นี่ เราต้องนอนละ นอนตรงนครวัดนี่แหละ นอนก่อน เพราะเราต้องปรับเป็นเวลาตอนเช้า นี่ เดี๋ยวเรามาดูพระศรีรัตนเจดีย์กัน พระศรีรัตนเจดีย์จะเป็นเจดีย์ทองที่ รัชกาลที่4ทรงสร้างขึ้น นะ นี่ ก็คือ รัชกาลที่4เนี่ย ได้แบบจำลองมาจากเจดีย์ประธานของวัดพระศรีสรรเพชญ์นั่นเองนี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นเจดีย์ทองทั้งองค์มีประตูเข้าทั้ง4ทิศ ภายในเป็นห้องโถงกลม สีขาวผนังนะโบกปูนสีขาว มีเจดีย์องค์เล็ก แล้วก็มีฐานอยู่3ชั้นนะนี่รององค์เจดีย์องค์เล็กเอาไว้ ซึ่งมีขนาดใหญ่โตมากๆ มีลักษณะ แบบเดียวกับพระศรีรัตนเจดีย์ทุกประการเลย นี่ ยกเว้นแต่ว่าจะไม่มีประตู จะเป็นเจดีย์ทรงระฆังเลย แล้วก็จะมีฉัตรข้างบนนะ มีฉัตรข้างบน ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นี่ ซึ่งเจดีย์องค์เล็กนี้ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้นะ เป็นพระบรมสารีริกธาตุที่ อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกานั่นเอง ประมาณนี้นะ พระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา ตรงนี้ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ห้ามพลาดเลย ก็คือ พระพุทธรูป ที่ทำจากหินภูเขาไฟนั่นเอง ซึ่งจะมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปที่คล้ายๆกับอยู่ที่เจดีย์บุโรพุทโธนั่นเอง ซึ่งมีลักษณะที่คล้ายๆกับพระพุทธรูปที่เจดีย์บุโรพุทโธ นี่จะตั้งอยู่4ทิศเลยนะ อันนี้อีกทิศหนึ่ง ตรงนู้นด้วย ตรงนู้นก็มี นี่ ตรงนู้นด้วย นี่คือลักษณะของ พระมณฑปนั่นเอง จะเป็นหลังคายอดจอมแห นี่คือเจดีย์พระศรีรัตนเจดีย์ อันนี้ก็คือปราสาทพระเทพบิดรนั่นเอง อันนี้ ชื่อว่าเราจำได้ละ อันนี้ชื่อว่า อสุรวายุภักษ์นั่นเอง อสุรวายุภักษ์ จะถือกระบองนั่นเอง แล้วก็จะมีหางเป็นนกยาวๆเลยนี่ อสุรปักษี อสุรปักษีกับ อสุรวายุภักษ์นี่ ก็จะมี แบบนี้แหละประมาณนี้ ทั้งวัดนะที่เราทำมา ตรงนี้ก็เป็นพานพนมหมากนั่นเอง และตรงนี้ก็เป็น ยักษ์แบกฐาน ซึ่งก็จะเป็นสีตามแบบแล้วก็หน้าตาตามแบบของเรื่องรามเกียรติ์นั่นเอง อันนี้ตรงหน้าบันปราสาทพระเทพบิดรเป็นเทวดา5องค์นะนี่ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ เหมือนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นแหลมๆ ตรงนี้ก็จะเป็นตา เป็นรูปตีสูอยู่ในซุ้มนะ เนี่ย เป็นตารูปตีสูอยู่ ในซุ้ม เป็นซุ้มเรือน อันนี้ก็จะเป็น ยอดปรางนะ อันนั้นเป็นนพสูร แบบยอดพระมหามงกุฎนั่นเอง นี่ ซ้อนคันดานกัน5ชั้น แล้วก็อันนี้ก็เป็น พระมหามงกุฎนั่นเอง เป็นฉัตร เป็นทรงแบบมงกุฎ นะ นี่ ก็จะมีประมาณนี้ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวมาดูพระมณฑปต่อ มีรายละเอียดเยอะมาก ตรงเนี้ยตรงมุมจะเป็นหัวพญานาคสีฟ้านั่นเอง หัวพญานาคสีออกฟ้าฟ้าเขียวเขียว สีแบบ สีออกแบบ สีฟ้าฟ้าน่ะ ฟ้าฟ้าออกน้ำเงินน้ำเงิน แต่ก็ไม่ได้สดขนาดนั้น นี่ แล้วก็จะเป็นสีทองทั้งองค์นะนี่ แล้วก็สลับกับสีเขียว นะ เป็นลายๆ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่ง ซึ่งจะมีบันไดเล็กอยู่ตรงนี้ด้วย บันไดทางลงบันไดเล็กอยู่ตรงนี้ นี่ จะอยู่รายรอบเลย ก็จะมีประมาณนั้นแหละ นี่ สำหรับการพาทัวร์นะ เดี๋ยวจะไปจบคลิปกันเลย การจบคลิปเหรอ จบ จบมุมนี้ก็แล้วกัน สวยดี นี่ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วกด Subscribe นะคะท่านผู้ชม เย้